สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับทรัมป์นะครับกำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์ไปทั่วโลกนะครับนะตามนโยบาย America First and Make America Great Again ของเขานะก็คือการโชว์นะครับอำนาจและอิทธิพลทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมและก็ภูมิรัฐศาสตร์โลก โดยมากนะเขาจะขู่เขาไปทั่วแหละครับถ้าไม่อย่างนั้นถ้าไม่อย่างนี้เนี่ยก็จะโดนอย่างนั้นก็จะโดนอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีสวนเหมือนกันนะครับนะด้วยหมัดใหญ่ๆหนักๆนะครับจากทางรัสเซียนะครับมาดูข่าว ชิ้นนี้กันนะครับโดยตามข่าวนะว่ารัสเซียเนี่ยยิงสวนกลับไปที่คำขาดของทรัมป์เตือนนะครับว่าระวังสงครามตรง โดยผู้ช่วยของปูตินนะบอกว่า รัสเซียนะไม่ใช่อิหร่านหรืออิสราเอลนะจ๊ะ นะความตึงเครียดระหว่างรัสเซียสหรัฐนะครับระเบิดขึ้นนะหลังทรัมป์เนี่ยออกคำขู่ใหม่ นะครับจากรายงานข่าวนะครับว่าพันธมิตรที่ใกล้ชิดของประธานาธิบดีรัสเซียนะครับดมิทรี เมดเวเดฟเนี่ยได้ออกหนึ่งคำตำหนิที่รุนแรง แก่ประธานาธิบดีสหรัฐนะโดยเมดเวเดฟเนี่ยได้ตำหนิโดนัลด์ทรัมป์อย่างแรงนะ สำหรับการออกคำขาดหนึ่งแก่รัสเซียเหนือสงครามยูเครน ในโพสต์หนึ่งบนสื่อออนไลน์ X อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับได้เตือน ของการปะทะกันนะระหว่างรัสเซียและสหรัฐ รัสเซีย ผลักดันกลับ โดยทางเดมิทรี เมดเวเดฟนะครับอดีตประธานาธิบดีนะของรัสเซียบอกว่าทรัมป์เนี่ยกำลังเล่นเกมคำขาดกับทางรัสเซีย 50 วันหรือจะเป็น 10 หรือจะเป็น เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับซึ่งเขาควรจะจดจำ2สิ่งเอาไว้ให้ดี 1นะรัสเซียไม่ใช่อิสราเอลหรือแม้แต่อิหร่าน 2นะ ในแต่ละคำขาดใหม่เนี่ยมันคือ ภัยคุกคามหนึ่ง และ1ก้าวเข้าสู่สงคราม ไม่ใช่ระหว่างรัสเซียและยูเครนนะ แต่กับประเทศของเขาเอง เขาเตือนนะเมดเวเดฟอย่าลงไป บนถนนของโจผู้ซึมเศร้า หมายถึงอะไรครับก็หมายถึงว่าอย่าไปเล่นเกมเหมือนกับโจไบเดนนั่นเอง สิ่งนี้นะภายหลังทรัมป์ได้กล่าวว่าเขาเพียงแค่กำลัง ที่จะให้รัสเซียนะครับ10 ถึง 12 วันเท่านั้นนะ หมายถึงว่าแต่ก่อนให้50วันเนี่ยนะตอนนี้ให้รัสเซีย10 ถึง 12 วัน นะมากกว่าวันนี้เท่านั้นนะที่จะบรรลุสันติภาพ โดยทรัมป์นะครับเปลี่ยนใจ นะทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนใจนะครับจาก50วันนะก่อนหน้านี้ มาให้เวลาแค่ 10-12 วันนะครับนับจากวันนี้ผมทำคลิปนี้ก็คือปลายเดือนกรกฎาคมนะตีซะว่าต้นเดือนสิงหาคม 10-12 วันก็ประมาณกลางเดือนสิงหาคม นะครับโดยทรัมป์จะใช้มาตรการคว่ำบาตรทุติยภูมิ นะคว่ำบาตร รอบ2หรือคว่ำบาตรนะครับ ระดับที่2นะหรือว่าการใช้ภาษีรอง นะก็คือที่เขาเคยขู่นะใคร ที่ซื้อขายกับรัสเซียจะโดนภาษี 100% อะไรเนี่ย แล้วก็มีหยอดคำหวานนะครับนะว่าผมรักคนรัสเซีย ผมไม่อยากทำเช่นนั้นพวกเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่พวกเขากำลังสูญเสีย ชาวรัสเซียไปเป็นจำนวนมาก ประมาณ1 ล้านคน หมายถึงว่าขู่รัสเซียไปด้วยแต่ก็หยอดคำหวานกับชาวรัสเซียด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของรัสเซียหรือเปล่า เขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่สนใจที่จะคุยอีกต่อไป ทำพูดนะตอนนี้เขาไม่สนใจจะคุยต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทรัมป์เนี่ย ได้ออกคำขาด50วันนะครับแก่รัสเซียที่จะโจมตีนะครับ กับ1ข้อตกลงกับยูเครน ที่ต้องทำให้เสร็จก่อนไม่งั้นเนี่ย นะจะโดนตามที่เขาขู่มาก่อนหน้านี้นะ สหรัฐและเนโต้นะครับยังได้ประกาศแผนการต่างๆที่จะช่วยเหลือยูเครนด้วยการจัดส่งอาวุธต่างๆอีกด้วยนะ แต่ว่าข่าวชิ้นนี้เนี่ยทรัมป์เปลี่ยนใจนะ จากที่เคยให้เวลารัสเซีย50วันทรัมป์บอกไม่เอาละให้แค่ 10-12 วันนับจากวันนี้ นะขณะที่ให้ข่าวนี้เขาอยู่สกอตแลนด์นะ คุยกับนายกรัฐมนตรีของอังกฤษอยู่ นะก็ตรงกับวันที่ประมาณ 29 30 กรกฎาคม ก็ว่า 10-12 วันเนี่ยก็น่าจะตรงกับประมาณ 10 หรือ 11 สิงหาคม นะเดือนหน้า 10 ถึง 10 ถึง 11 สิงหาคมนะวันที่ผมทำคลิปนี้ก็คือปลายกรกฎาคม ก็บอกว่าทำให้เวลาแค่นี้ไม่งั้นแล้วรัสเซียจะเจอคว่ำบาตร นะ ซึ่งทางคนสนิทของปูตินเนี่ยนะเมดเวเดฟอดีตเป็นประธานาธิบดีของรัสเซียบอกว่า เนี่ยทำขู่อย่างนี้บ่อยๆอ่ะ จริงๆรัสเซียไม่กลัวหรอกนะ จะ50วันจะ10วัน12วันรัสเซียไม่กลัว เพราะรัสเซีย ไม่ใช่ อิสราเอล แล้วก็ไม่ใช่อิหร่าน นะนี่คือข้อควรจำที่เมดเวเดฟส่งให้กับทรัมป์ข้อที่1ข้อที่2นะครับ นะเหมือนกับว่าเมดเวเดฟเนี่ยนะบอกว่า นะครับ สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยนะ ทุกคำขาดของทรัมป์เนี่ย มันเหมือนกับเป็นการขู่คุกคามรัสเซีย มันเป็นอีกหนึ่งก้าวที่เข้าสู่สงคราม ไม่ใช่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะ แต่เป็นสงครามระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย โอ้ ขู่แบบนี้นี่ก็หนาวแล้วสิฮะ นะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเตือนของคนสนิทของปูตินนะครับ ดิมิทรี เมดเวเดฟนะ ไปทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีของสหรัฐ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะรัสเซียไม่ใช่อิสราเอลหรือแม้แต่อิหร่าน นั่นก็แปลว่ารัสเซียมองว่าสิ่งที่ทรัมป์ขู่แล้วขู่อีกเนี่ยรัสเซียไม่ได้กลัว แต่ว่ามันยิ่งเป็นการบ่งบอกว่าสหรัฐกำลังคุกคามรัสเซียกำลังท้าทายอีกหนึ่งก้าวเข้าสู่สงครามกับรัสเซียหรือไม่นะ ติดตามดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ